เป็น พระอุโบสถ หินอ่อนที่วัดเบญจมบพิตร กรุงเทพมหานครที่ เป็น โบสถ์ที่สวยงาม ที่เป็นสัญลักษณ์ที่เขามาใส่ไว้ ใน เงินเหรียญ 5 บาทที่ประเทศไทย เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ มีความ สวยงามเป็น สร้างด้วย หินอ่อนที่มีความ สวยงาม ในลักษณะ เรียกว่าเป็นการ ทำลวดลายทำ ช่อฟ้าที่มีการประดับประดาแล้วก็มีการ ทำให้เป็น ความยิ่งใหญ่แล้วก็มีความ สวยงามฉะนั้น ด้านในก็จะมีพระพุทธชินราชจำลองที่เขามาประดิษฐานไว้ แล้วก็เป็นพระที่เรียกว่า สวยงามที่ พระอุโบสถ วัดเบญจมบพิตร ก็เป็นวัด ที่มีความสำคัญแล้วก็ ถ้าใครมีโอกาสได้มา เที่ยวมากราบมาไหว้ ก็เป็นบุญเป็นสิริมงคล ในการที่เรามาบูชาสักการะ พระพุทธรูปหรือว่ามาดูศิลปะที่มีความ สวยงามเป็นศิลปะที่ ของประเทศไทยสร้างด้วยเรียกว่าการอ่อนช้อย การทำให้ มีลักษณะที่ มีความสวยงามของพระอุโบสถ ซึ่ง เป็นหินอ่อน เป็นการสร้างได้ สวยงามที่ พระอุโบสถ